มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่บ่อตาลเดี่ยวบางบัว ซึ่งวันนี้เราจะมาตกปลากระพงบุฟเฟ่อีกเช่นเคย บอกเลยว่าวันนี้คนโคตรเยอะจัดนะนะมากันเป็น สี่สิบห้าสิบ คน พี่หวังบอกว่าวันนี้ยังไงต้องขอสู้ ส่วนเหยื่อที่เราใช้จะเป็นปลายางของค่ายบาเอบีเราเตรียมไว้ประมาณ แปดเก้า ตัว ถ้าได้ แปดเก้า ตัวนี้ถือว่าโคตรคุ้ม ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาที่เราจะทำการตกแล้วนะครับผมอีกไม่กี่นาที ไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้ปลากี่ตัวกลับบ้านนะครับ ได้เวลาตกเรียบร้อยแล้วไปดูกันครับพี่น้อง ขอต่ออีกนิดนึงครับ ในช่วงเวลาแบบนี้แหละครับนาหน้านักตกปลาหลายคนเขาจะเข้าใจดีว่าช่วงน้ำเศร้าหรือว่าน้ำเดือดนี่เป็นช่วงเวลาที่โคตรจะตื่นเต้น เพราะว่ามันเป็นการเปิดซิงในการตกปลาครั้งแรก ปลาค่อนข้างที่จะกินเหยื่อดี กัดบ่อย กัดเก่ง กัดโหด บอกเลยว่าโคตรเด็ดเลย นี่แหละครับผมเสน่ห์ของการตกปลากระพงบุฟเฟ่ไปดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะมีแต้มเอากลับบ้านบ้างหรือเปล่า
คืนได้นะพี่หวัง
ไปรับชมต่อเลยครับ
สวย อืม อืมแต้มแรกของอ่ำ แต้มสาม นะครับ กิน วันนี้วันนี้แปลกนะ วันนี้ไม่ไม่ลงเบ็ดเลย
ถือมาแล้วเด้อุปกรณ์
เอาอวด อืม โอ้ยตัวใหญ่เลย อ่าสองแต้มแล้ว ไซส์สวยอยู่เลย ดูดิ แต้ม
ขออนุญาตเติมพลังด้วยการกินข้าวแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้องบ่ได้กินข้าวมาตั้งแต่มื้อเช้าตอนนี้ก็ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วพี่น้องก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ไปเบิ่งผลงานว่ามื้อนี้คร่าวๆเฮาได้จักตัวแล้วพี่น้องทั้งเบิดทั้งมวลนี่ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องนับเบิ่งแต้มแล้วก็มีแต่ไซส์สวยๆไซส์งามๆไซส์โลไซส์โลกว่านะพี่น้อง
สรุปผลนะครับสำหรับมื้อนี้ ผลประกอบการเจ็ดโต ถือว่าเป็นที่น่าพอใจ